Google ประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาได้สร้างสรรค์แป้นพิมพ์สุดแปลกนะครับเป็นหมวกแป้นพิมพ์ ก็คือเป็นหมวกที่เราใส่ด้วยนี่แหละครับแล้วก็คือเป็นแป้นพิมพ์ด้วย มีปุ่มให้กดเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น อยากได้คำไหนก็แค่เลื่อนแป้นพิมพ์บนหมวกเท่านั้นครับ
Google ประเทศญี่ปุ่นกลับมาพร้อมกับไอเดียแป้นพิมพ์สุดสร้างสรรค์อีกครั้ง กับผลงาน Gboard Caps แป้นพิมพ์ที่มาในรูปแบบของหมวกที่ดูเหมือนเป็นปุ่มแป้นพิมพ์ขนาดใหญ่หนึ่งปุ่ม ให้เราเอาไว้สวมศีรษะ กลายเป็นแป้นพิมพ์ที่ไม่ต้องถือให้เกะกะ ก็พกพาไปใช้พิมพ์งานได้ทุกที่เลยครับ ไอเดียตั้งต้นของผลงานนี้มาจากปัญหาที่ชาว work from home ทั้งหลายต้องเจอ ก็คือไม่อยากพกพาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างแป้นพิมพ์ออกไปไหนมาไหนให้เกะกะยุ่งยาก Google ประเทศญี่ปุ่นก็เลยได้แรงบันดาลใจตรงนี้นะครับ เอามาทำเป็นแป้นพิมพ์ใหม่ที่ทำให้เรานั้นไม่ต้องถือให้วุ่นวาย แต่สวมไว้บนศีรษะได้เลยครับ ตัว Gboard Caps นะครับมีเซ็นเซอร์ภายในถึง 6 แกนด้วยกัน โดยเราจะต้องใช้มือโยกปุ่มแป้นพิมพ์ไปในทิศทางต่างๆ เพื่อเลือกตัวอักษรที่ต้องการ โดยเซ็นเซอร์เหล่านี้นะครับก็จะตรวจจับการเคลื่อนไหวของปุ่มแป้นพิมพ์ ตามจุดที่เรากำหนดเอาไว้ว่าเป็นอักษรอะไร และเมื่อได้ตัวอักษรตามที่ต้องการแล้ว ก็แค่กดปุ่มอีกครั้ง เพื่อยืนยันการเลือกตัวอักษรนั้นๆ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมวกแป้นพิมพ์นี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใด ๆ ได้ด้วยสัญญาณบลูทูธใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ขนาด 120 มิลลิแอมป์ชั่วโมง และสามารถชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ USB-C อีกทั้งยังมีแอปพลิเคชัน Gboard ที่ใช้ร่วมกับหมวกแป้นพิมพ์ตัวนี้ ซึ่งสามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์ทั้ง Android และ iOS และนอกจากจะทำหน้าที่เป็นแป้นพิมพ์แล้วนะครับ บริษัทยังได้ให้ไอเดียการใช้ประโยชน์หมวกแป้นพิมพ์แบบอื่น ๆ ที่ชวนขำได้อีกนะครับ เช่น เอาหมวกไปใส่เป็นหมวกจริง ๆ เพื่อให้ร่มเงาในวันที่มีแดดจ้า เอาไว้ใส่เป็นหมวกในวันที่ตื่นสายรีบมาทำงานจนผมยุ่ง หรือใส่เป็นหมวกข้างในสำหรับนักมายากลและเชฟ เอาไว้สื่อสารกับคนอื่นๆ หมวกใบนี้ยังสามารถปรับแต่งการใช้งานได้อีกมากมาย เช่นการติดตั้งสายรัดใต้คางที่ชื่อว่า Cap Lock ซึ่งล้อกับปุ่มตัวอักษรกับการล็อกหมวกของเราไม่ให้เคลื่อนไปไหน อีกทั้งทีมงานยังมองไปถึงการพัฒนารุ่นที่มีจอแสดงในตัว และแม้แต่รุ่นที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์อีกด้วยครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ผลงานนี้ไม่ได้มีวางจำหน่ายจริง ๆ แต่เป็นเพียงไอเดียแป้นพิมพ์แปลก ๆ ที่บริษัทนำมาโชว์ให้เห็นแทบทุกปี เช่นปีก่อนหน้านี้นะครับ มีทั้งแป้นพิมพ์ถ้วยชา แป้นพิมพ์ไม้บรรทัด แต่ถ้าใครสนใจอยากลองเอาไปดัดแปลงเอง Google ก็ได้เปิดแหล่งข้อมูลเอาไว้บน GitHub แพลตฟอร์มสำหรับแบ่งปันข้อมูลของนักพัฒนา ให้สามารถดาวน์โหลดไปลองสร้างเองได้ครับ